สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ
นะคะ
ขอต้อนรับนะครับสู่รายการแตกฟอง Live นะครับผม เดี๋ยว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 เป็นเป็นอะไรฮะ
เสียใจอ่ะ เสียใจ
เป็นอะไร
วันนี้เราจะมี Nat Sakdatorn เข้ามาคุยในรายการของเรามาโปรโมท One Love เขาก็อุตส่าห์ให้
ใช่ครับ ใช่
tattoo One Love มาแปะ
ครับผม
ครีเอทีฟเราก็แปะอย่างเลยแบบเธอติดยังติดยัง
แปะไปเลยนะครับ แต่ว่า
แปะไปเลยแล้วก็แช่ไว้นานทำไมมันยังไม่ติดคอสักทีอ่ะ
มันไม่ติดเพราะว่ามันมีแผ่นพลาสติกอยู่นะครับ ซึ่งไม่ได้เอาออกนะฮะ แล้วเอ่อผมก็ผมก็ติดเหมือนกัน ผมผมก็ติดเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าผมเอาออกแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยนะฮะว่า ติดติดไหมฮะ
ติดแล้ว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 นี่
เออ ชนะ รู้รู้สึกชนะ
เขารู้สึกเสียใจมากเลยอ่ะเราเราเราเสียใจอ่ะ
อะไรนะ ฮะ ให้ผมแหวกอีกเหรอ
แหวกดู
นี่เห็นไหมเห็นไหมเออ
แล้วเราก็แปะไว้นานมากอ่ะ
นี่ผมบอกเลยนะ สิวเพิ่งหายพอดีเลย เอ้ยโอเคเลยอะ
ไม่ไม่แต่เราแปะอยู่นานมากอ่ะ
นะฮะ อะไร ไปอยู่นานมาก แล้วก็แบบว่า นาดูพี่ซิติดหรือยังติดหรือยัง
ติดติดยังติด
ติดบ้าอะไรบ้าติดยังไม่เอาออกเลย นะครับผม อ่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับ
เสียใจอ่ะ
อยู่กับเราสองคนนะครับ ก็ตั้งแต่สองทุ่มสิบห้าถึงสามทุ่มสิบห้านะครับ
โอเค
ยังยังเศร้าอยู่ตรุษจีนนะ
อยากมี อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะครับพี่ Nat Sakdator นะครับ
ใช่แล้ว
ครับ
หนึ่งอย่างที่สังเกตตอนนี้เลยนะคะว่าเธอติดแล้วไม่หล่อเหมือนนัทเลย
ใช่ครับ คือ
เฮ้ยทำไมตัวหนังสือมันขาดขาดเลย
มันขาดขาด
อะไร อ๋อผมผมเพิ่งติดกับเข้ารายการประมาณสองนาทีครับพี่นัท
รีบ
แล้วก็เลยแบบมีเวลาน้อยมากเลยฮะ
เออเป็นความรักแบบเร่งรีบนะ
นะคะ
เร่งรีบมากๆเลยฮะ
ฮะ โอเค
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้ำได้ไหลลงไป
นะคะ
เข้าไปในกางเกงในผมเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้
บางทีไม่ต้องแชร์ขนาดนั้นก็ได้
ครับผม นะฮะอยากให้รู้สึกว่าน้ำมันเย็นมากนะฮะมันเย็นมากจริงครับผม
มาพูดคุยกับน้องนัทกันดีกว่านะคะ
ครับ
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างขอถามย้อนไปหน่อยจัดไป
อ่า One Life Exclusive Show เอ้ย
ใช่ค่ะ
ครับ
One Love Exclusive
One Love
One Love
Live One Life Exclusive One Love Exclusive Live เมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็สนุกมากครับ
ฮะ
สนุกมากแล้วก็อ่าคนก็เต็มฮอลของเราเลยครับ ก็เป็นฮอลแบบใกล้ชิด
นะคะ
สามร้อย กว่าคนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อ่ามีซีนน่ารักน่ารักหลายซีนเหมือนกันครับผม
อ่าเราก็ได้ไปเก็บภาพอย่างที่คิดเลยไหมคะได้ใกล้ชิดกับทุกคน
ได้ใกล้ชิดอืมได้ได้ลงไปจริงๆแล้วมีมีแบบชวนคนขึ้นมาบนเวทีด้วยแล้วเราก็ลงไปด้วยอะไร
นะคะ ด้วยใช่
ผมเห็นมีแบบ
เราเห็นแบบ
เงี้ยครับ
แอบนอนตักแอบอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เราไปนอนตักด้วย
มีใช่ใช่ใช่มีภาพป่ะครับ
เออ
มีป่ะ
มีเราเราได้ตอนที่เราเอาข่าวมาพูดกันเราก็มีข่าวแบบภาพมาซบกันเนี่ย
อ๋ออ๋อใช่ใช่มันจะมีเพลงตอนนั้นร้องเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
ครับ
เหมือนเราไม่รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่เราก็มารักกันได้ก็เลยแบบสุ่มคนขึ้นมาสามคนบนเวที
ฟินกันมากเห็นนะ
แล้วก็ลวนลามเขาไป
อ๋อผมว่าเขาคงเต็มใจให้ลวนลามนะฮะ ดูจากหน้าตาแล้วดูฟินมากๆถูกต้องแล้วนะครับผม
เขาดีใจมากที่ถูกเลือกขึ้นไปจริงๆนะคะ
แต่ก็น่ารักดีครับ
ใช่ครับอ่ะตอนนี้มาพูดถึงเพลงนี้กันบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับผมเพลงนี้เนี่ยบอกว่ามันมีความร็อกเข้ามาในเพลงนี้
ใช่เป็นเราเรียกมันว่าโรแมนติกร็อกครับผม
โรแมนติกร็อกเออ
เรียกให้เก๋ๆนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
คือมันก็จะเป็นโรแมนติกนี่ก็จะเป็นส่วนของเนื้อหา
ค่ะ
ครับ
ทำนองเออมันก็จะออกไปทางนุ่มละมุนอ่อนโยนเนี่ยครับส่วนร็อกเนี่ยมันก็คือดนตรีที่มาห่อหุ้มนั่นแหละที่พี่พลคลาชทำให้
ครับ ครับ
อืมใช่เพราะว่าได้พี่พลมา
เออมันก็เลยเป็นโรแมนติกร็อกอื มใช่ครับ
ด้วยก็เลยได้กลิ่นร็อกเข้าไปชอบไหมคะพอมาเป็นแบบเสียงร็อกร็อกหน่อย
ถูกต้องชอบมากครับชอบ ชอบมากๆอ่ะเออมันรู้สึกแบบเออมันเป็นเหมือนเวลาเรากินขนมหวานนะครับตอนแรกที่แบบเออถ้าถ้าแบบทุกอย่างมันหวานไปด้วยกันมันจะเลี่ยนเกินไงแต่พอมันมีไอความเป็นล็อกลงมาเสริมเนี่ยมันเหมือนเหมือนเราโรยผงช็อกโกแลตอะไร
อืม
อ่ามาตัดความหวานอะไรอย่างเงี้ยนะ
สักอย่างลงไปอะไรเงี้ยแล้วมันแบบเออมันพอดีอ่ะเออ
ไม่ให้มันเลี่ยนจนเกินไปแล้วการร้องมันร้องยากขึ้นไหมครับสำหรับ
ถูกถูกถูก เอ่อยากขึ้นไหม
ความร็อกเข้ามา
คือเพลงนี้ก็ไม่ง่ายครับเพลงนี้เพราะเพลงนี้
ครับ
range กว้างมากแล้วก็อย่างตอนตอนเริ่มมามันจะเป็นร้องแบบ ยังนุ่มๆอยู่อ่ะเหมือนเล่าเรื่องแต่ตอนข้างหลังนี่คือแบบ
ครับ
มาเต็ม
ปล่อย feel เต็มมากมี
ใส่เต็ม
ad-lib มีเปลี่ยนโน้ตอะไรเงี้ยครับอืม
ครับ
คิดว่าจะมีร็อกสักเพลงไหมนัท
โหล็อกเต็มๆอะครับ
อืม
น่าจะน่าจะยากนะแต่แต่ในคอนเสิร์ตในโชว์พิเศษต่างๆเนี่ยมีแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าในซิงเกิลของตัวเองคงคงยืนความเป็นป๊อปไว้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมีกลิ่นไอความเป็นล็อกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้โห ป๊อปอยู่ นะเพราะตอนนี้ก็เริ่มชอบแล้วการที่จะมี่เอ่อเขาเรียก
ใช
sound ดนตรีใหม่ๆเข้ามาอยู่ในเพลงเราด้วย
ถูกถูกถูกใช่ครับ
ครับผมเขาพูดถึง เอ็ม วี กันบ้างครับ
ครับผม
เอ็ม วี นี่เห็นบอกว่าเป็นเรื่องราวของแบบว่า เอ่อ The True Story
Based on true story
yes
นะครับผม
ใช่ครับมาจากเรื่องจริงเลยนะฮะก็เอ่ออันนี้เราตอนที่ประชุมมีกันเราก็คุยคุยกันถึงหลายไอเดียครับจนมาสะดุดที่เอ่อเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
อ่า
ที่เป็นแบบผู้หญิงเป็นอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสคือมีความฝันนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเขาก็เลยไปเรียนภาษาอังกฤษไปอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อตามความฝันนี้ส่วนผู้ชายมีความฝันอีกแบบ
ค่ะ อืม เพื่อจะตามความฝัน
ครับ
เออไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยแต่เป็นความฝันที่แค่ว่าอยากจะอยู่ข้างๆผู้หญิงคนเนี้ย
ค่ะ อื
อืม
อืมแค่นั้นเลยแค่
แค่นั้นเอง
ม
นั้นเลยแล้วเราก็จะเห็นในมีนี้เราก็จะเห็นว่าผู้ชายทำอะไรบ้างเพื่อที่จะ
เออ
ได้
ทำความฝันนั้นให้สำเร็จอ่
อ่
ใช่
า
า
อืม
ครับผม
ก็เลยได้ inspiration มาทำเป็น เอ็ม วี ของนัทด้วย
ใช่ใช่เพราะมันเป็นความฝันที่โรแมนติกมากเลยนะกับการที่เรา
อืม
เราไม่ได้มุ่งมุ่งชีวิตเราไปที่ไหนเลยนอกจากที่คนคนหนึ่งเออ
คนนี้คนเดียว
แต่ว่าได้พี่โทนี่รากแก่นมามาเล่นให้
ใช่ครับอืมโทนี่แล้วก็น้องออมอัธนียา
นะครับ
อ่า
ครับผมอืม
อ๋อนะฮะ
เป็นไงบ้างคะวันนั้นได้ไปอยู่ใน
อยู่ครับอยู่คือของผมเนี่ยถ่ายซีนแรกซีนเดียวเป็นซีนซีนที่นักร้องร้องอ่ะ
ค่ะ
เออเสร็จประมาณแปดโมงนิดๆใช่แค่นั้นเลยที่เหลือเราก็คือแบบเดินถ่ายรูปเล่น
โอ้เร็วมาก อ่า
ครับ
ถ่ายรูปตัวเองบ้างถ่ายรูปเขาบ้าง
ใช่ ใครติดตามก็จะเห็นอยู่อ่า
ใช่ใช่
ดูตั้งใจทำงานเลยนะ
เป็นกำลังใจไงคือเขาคงอยากถ่ายรูปเล่นเราเขาไม่มีเวลาเราถ่ายแทน
ครับ อืม อ๋อให้เข้าฉากเล่นๆ
เอออะไรเงี้ย
นะครับแต่ว่าเรื่องราวก็ออกมาอย่างที่พี่นัทมองไว้
ใช่ใช่ครับคือก็ดูดูแล้วก็ประทับใจจริงๆแล้ววันนั้นเขาถ่ายกันถึงตีสามเลยมั้งเออทำงานกันหนักมากที่อยู่ถึงประมาณตีหนึ่งอะไรเงี้ยครับอืม
บรรยากาศ โอ้ จริงๆก็อยู่ต่ออีกแป๊บเดียวก็ได้ เขาก็เขาก็เลิกกองกันนะอุตส่าห์อยู่มาจนถึงตีหนึ่งนะ
ไม่แต่นะตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่ามันอาจจะไม่เสร็จตีสามก็ได้
เอ
เออเอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ
อ
ไหมฮะ
ไม่จะได้รู้สึกดีนิดนึงว่าเออเราไม่ได้ทำงานหนักเข้าเขาอะไรเงี้ย
โอ้ถ่ายรูปตั้งแต่แปดโมงถึงตีหนึ่งดูเอาแล้วกันนะฮะโหดมาก
มีส่วนร่วมในการเลือกพระเอกนางเอกไหมคะ
ก็ก็ช่วยช่วยกันดูครับผมซึ่งแล้วที่เลือกโทนี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่เหมือน เวลาเราดูแล้วเราอยากเอาใจช่วยอ่ะ
ครับ
อื
อยากให้คนนี้แบบ
ม
เออสมหวังในรักนะอะไรอย่างเงี้ยเขาดูไม่ใช่คนที่พยายามแล้วแบบน่ารำคาญ
ประสบผลสำเร็จอืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมผู้หญิงเองก็เหมือนกันน้องออมเขาเป็นคนที่ดูแล้วแบบถ้าไม่รักพระเอกเราก็จะไม่หมั่นไส้ไม่โกรธเขาอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่า
มันลงตัว
ก็จะเป็นเป็นอะไรที่แบบเราเอาใจช่วยทั้งคู่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
พอดี ครับ
ซึ่งพอก็ถ่ายออกมาได้เห็นเต็มๆแล้วก็
อืม
happy
ใช่ครับแล้วเขาแสดงธรรมชาติมากทั้งคู่เลยอืม
นะคะ feedback เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
ดีมากครับดีมากก็หลายๆคนดูเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าโอ้น้ำตาซึมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีฉากที่แบบ
ค่ะ
เออต้องดูอ่ะต้องดูเออ
ใช่จริงๆนะเป็นความฝันของผู้หญิงหลายคนนะที่มีผู้ชายที่อยากจะทุกอย่างคือเขาเนาะเป็นผู้ชายที่ยอม
ใช่
one love กับเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ดูอินมากเลยนะฮะ
ยิ่งสมัยนี้ยิ่งสมัยนี้ยิ่งแบบ นึกออกมาคนคนเรามันแบบหลายใจกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมโอ้
มีกิ๊ก
เดี๋ยวนี้มีการ
หายใจแล้วหันมาทางนี้
มี <laughs> ไอ้พี่ไม่ได้ตั้งใจว่ะ
เขาเลือกแล้วนาว
พี่พี่เหมือนแบบว่า
มันมีแรงดึงดูดบางอย่าง
คน คนมันแบบมันหลายใจอ่ะผมไอ้ ผมทำอะไรพี่อ่ะ
เห็นไหม แต่ว่าเรื่องจริงเพราะเดี๋ยวนี้การติดต่ออะไรมันง่าย
ใช
ถูกพอเทคเทคโนโลยีมันก้าวห่น้าขึ้น
มันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กใช
ถูกครับ
อะไรอ่ะคนเรามันก็เบื่ออะไรง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
มันก็
่
ครับอืม
ติดต่อกันง่ายขึ้นมันก็เลยทำให้คนเราหลายใจ
ถูกถูกมีตัวเลือกเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
นะนะนาวนะเรียน
อืม
ไม่ไม่ไม่ผมผมฟังผมฟังได้ผมฟังได้ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
รู้ไว้ นะคะ
นะฮะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ไหนๆเพลงของนัทเนี่ยชื่อว่า One Love เนี่ยรักเดียวนะคะเราเลยอยากจะมาถามเกี่ยวกับชีวิตของนัทหน่อย
ครับ
ครับ
นะคะในหัวข้อ One Love One Thing นะคะเดี๋ยวเรา
อ่า
One Love One Thing
จะแบ่งเป็นหัวข้อ
อ๋อมีหัวข้อด้วยครับ
ฮะ
มีหัวข้อให้
ใช่
เออเออเออ
เลยนะคะมาข้อ
มีหัวข้อกันแล้ว
น่าสนุก
แรกเลย
เรียบร้อย
หนึ่งของสะสมที่ชอบที่สุด
ฮะ
โมเดล One Piece ครับผม
วันพีซชอบวันพีซนะฮะ
เป็นแฟน One Piece เหรอ
ใช่ใช่เป็นแฟนตัวยงมาก
ชอบใครเป็นพิเศษ
ชอบเอ่อทราฟาก้าลอตัวที่มันเป็นคุณหมอผ่าตัดนะครับ
อ๋อ
โคตรหล่อโคตรเท่อะ
เออ
นะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเธอรู้จักไหมคะ
เออ แต่เท่มากเท่มาก
One Piece
ผมดูอยู่ครับ
นะ
แต่ว่าตัวที่ผมชอบนี่คนละตัวกับพี่นัทเลยครับผม
คุณชอบใครคะ
ชอบใครครับ
ไม่บอกดีกว่า
ชอบผู้หญิงเนี่ยนะ
เฮ้ย
ไม่บอกดีกว่า
อันนี้เป็นเหมือนโอตาคุ สะสมโมเดลผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนอกจากหลายใจแล้วยังโรคจิตด้วย โอ้ดูโรคจิต โอ้
อ๋อคุณนัทเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนเหรอคะ
ชอบอ่านการ์ตูนมากครับนี่แล้วตอนเด็กๆอ่ะเคยฝันอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนด้วยอืมเพราะชอบวาดรูปพวกการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยตอนเด็กอืม
อืม เหรอคะนารูโตะเพิ่งออกเรื่องใหม่วันนี้นะคะสามารถไปติดตามได้
อ๋ออ่านจบแล้วครับ
อยากเพิ่งบอกกัน
เร็วกว่าพี่อีก
ไม่ได้นะ
ชนะ
เราเราไปหัวข้อต่อไปดีกว่าไม่โดน spoil การ์ตูนนะ
อ่ะ ไปหัวข้อต่อไปแล้วกันนะฮะศิลปินที่เป็นไอดอลที่หนึ่งในใจของพี่นัทเลยครับ
ครับ โอ้โห ถ้าเป็นคนไทยก็พี่เบิร์ดละกัน
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเพราะพี่เบิร์ดเขาไม่ใช่ไอดอลแค่ในด้านความสามารถหรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขายิ่งเป็นคนที่เป็นไอดอลในด้านการวางตัวเพราะเป็นน้อยศิลปินมากนะที่จะครองใจแบบ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าอะไรแฟนๆ
คนทั้งประเทศ
แฟนๆทุกเพศทุกวัยทุกรุ่น
แล้วทุกรุ่นด้วยนะฮะ
ใช่
แล้วอยู่มาโหหลายปีมากอะครับแล้วยังคงความนิยมได้เป็น
เออ ครับ
นะ
อันดับต้นของวงการอะไรเงี้ยคือ
ครับ
จริง
ก็ต้องเจ๋งจริงอ่ะอื
ใช่แล้วนะเห็นเวลาเห็นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเห็นตั้งแต่เล็กๆจนถึง
ม ใช่
รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณยายชายไปหมดเลยนะคะ
ไปดูกันหมด อืมแล้วเวลาเขาเล่นคอนเสิร์ตเขาโอ้โหพลังมาเต็มจริงๆครับ
เนาะ
เคยไปนั่งดูแล้วแบบพี่เบิร์ดบอกอะไรคนดูก็ทำอ่ะ
ใช่
ซึ่งโอ้โหมันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะแบบ
ทุกคนเต็มใจทำให้จริงๆ
ทำได้อย่างนั้น
พี่เบิร์ดบอกให้กินข้าวยังกินเลยนะ ถ้าอยู่ไหนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
บอกให้ออกจากฮอไปไม่เล่นแล้วก็ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พี่มันก็จะใจร้ายไปหน่อยนะพี่
เอาเหรอ
ถ้าเป็นฝรั่งล่ะคะหนึ่งในดวงใจเป็นศิลปินเมืองนอก
เออนะฮะ
ฝรั่งอะครับอื
มีไหม
ม
มันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่
เอาเป็น Darren Hayes แล้วกันครับ เพราะว่าชอบชอบมานานมาก
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยเขาอยู่วง Savage Garden เพราะจะเป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มาก
ใช่ ถูกต้องเสียงสูงมาก
เสียงเอกลักษณ์มากอืม
คุณนาวรู้จักไหมคะเขาร้อง
ไม่
Truly Madly
ผม
เอ
Deeply อ่ะ
อ
เออผมผมไม่ใช่สายนี้ครับ
I wanna stand with you on a mountain เคย
อ๋อนี่ไม่ใช่
อ๋อเคยได้ยินครับแต่ว่าไม่รู้จักคนร้อง
ได้ยินปะ เออ
อ๋อนะเขาก็เป็นอีกหนึ่งคน
แต่นานนานละ
ครับ
ที่
อืมใช่ครับ
ผมนะฮะ
ร้องเพลงเพราะมาก
ชอบมากชอบมาก
อ่ะ
อ่ะมาต่อกันเลยนะคะหนึ่งสิ่งที่นัดขาดไม่ได้เรียกว่าจะต้องติดตัวตลอดเวลา
ติดตัวตลอดเวลา
เป็นสิ่งของก็ได้ครับพี่ไม่ต้องเป็นร่างกายหรอกครับ เอาเป็นสิ่งสิ่งของดีกว่า
เออแต่มันก็ควรจะติดตัว
ใช่ใช่ไม่ผม
คือถ้าพี่แยกร่างได้พี่ก็ พี่ไม่มาทำอาชีพนี้แล้วอ่ะพี่แบบเดินสายโชว์ตัวดีกว่าคงรวยน่าดูเลย
ผมพูดเผื่อไว้ พูดเผื่อไว้พูดเผื่อไว้เฉย
เอาที่ไม่ใช่โทรศัพท์ที่แบบต้องจะยังไงก็ต้องอ่า
ที่ไม่ใช่โทรศัพท์อะครับ อืมอะไรวะ
เครื่องประดับ
เออต่างหูมั้งครับ
อืม
เอออันเนี้ยใส่ใส่อยู่ตลอดเลยอันเนี้ย
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
โอ้อันอันนี้ใส่มาแบบไม่เปลี่ยนเลยจริงๆนะอาบน้ำก็ไม่เปลี่ยนนอนก็ไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ
จำได้ไหมคะว่ามาจากไหน
อันนี้ซื้อเองเป็นเดือนแล้วเหมือนมั้งครับเออแต่นานๆทีจะเปลี่ยนสักอันอ่ะอืมจะใส่ไปเรื่อย
อืม นะ ณตอนนี้ก็สังเกตหูคุณณัฐ ศักดาทรได้เลยนะคะว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่นะคะ
ๆครับ
นะอ่ะมาต่อกันเลย
อ่ะต่อไป นะครับผมอยากให้พี่นัทนะฮะเล่าเรื่องของเหตุการณ์ร้องเพลงที่พี่นัทไม่เคยลืมเลยครับ
เหตุการณ์ร้องเพลงที่ไม่เคยลืมอะครับ
ใช่เช่นแบบเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งบนเวทีหรือว่าตอนร้องเพลงอยู่มีคนเข้ามาแบบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไร อันนั้น
อันเนี้ยไม่ไม่เคยลืมอันหนึ่งมากๆก็ตอนนั้นขึ้นคอนเสิร์ตกับเต๋าคชาเฟรมครับผม
ครับ
อือหือ
สี่คนแล้วมาถึงเมดเล่ตอนท้ายเป็นเมดเล่เต้น
ครับ
ด้วยความที่ว่าเป็นศิลปินที่เต็มที่มาก
อือหือ
ฮะ
กับทุกอย่างเต้นเต้นเต็มมาก
ฮะ
มา
ไม่ทุกคนขำแล้วล่ะ
คือจัดหนักจัดหนัก
เพลง
ไม่ทุกคนขำแล้วอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเราจะมีไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเป็น wireless
ไม่อาอยู่ข้างหลัง
อ่าเราก็จะเป็นไมค์อย่างเงี้ยครับติดติดเพราะว่าเวลาเต้นเราจะได้ไม่ต้องถืออะไรไง
ฮะ
ถือไม้อ่ะ
อ่าเต้นเต็มมากเพลงฝากเลี้ยงมาถึงท่อนแรปอะไรนะเขาร้องว่าอะไรนะท่อนแรปอะ
ไป
ไปเลยไปไปเลยแล้วมันต้องกระโดดอย่างเงี้ยตึ้งตึ้งตึ้ง
อ่าอ่าอ่า
กระโดดแรงมากไอ้นี่เด้งขึ้น
ไวเลสข้างหลัง
เด้งขึ้นมา ฟาดคิ้วอย่างเงี้ยเลยครับ
ตีหน้าตัวเอง
จริงเหรอ
ตึ้ง แต่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะยังเต้นต่อ
อ่ะไม่สนใจไม่สนใจเออ
ยังสนุก เออไปเลยไปต่ออีกครับอะไรเงี้ย
เออ นะฮะ
แต่หน้าคนดูนี่คือแบบจาก
ไปไหมอย่างเงี้ย
หน้าหน้าคนดูคือแบบ
แล้วดู
ไม่
ไปพักก่อนไหม
แล้วก็เริ่มแล้วก็เริ่มกระซิบกันแบบ
พี่นัทเป็นอะไร
เราก็แบบเกิดอะไรขึ้นวะอะไร
อ๋อพี่ยังไม่รู้เหรอ
ไม่แต่รู้ว่ามันกระแทกแล้วรู้ว่าเจ็บ
อ๋อ
แต่รู้แค่นั้น
อ๋อ
แต่ตอนนั้นคือกำลัง
แล้วก็
อ๋อ
เต็มที่อยู่
แต่แต่พอเห็นสีหน้าคนดูแล้ว ไม่ปกตินะ
ไม่ได้
เลยแบบเอามือขึ้นมาโอ้โหคือแดงอย่างนี้เลย
โอ้โหแตกเลยเหรอ แตกเลยโอ้
เลือดอาบอย่างนี้เลยครับ
อ๋อโดนคิ้วดิ
เออแล้วไปไปดูรูปที่เขาถ่ายไว้คืออย่างนี้เลยนะเหมือนแบบ
ไม่อยากขำไม่อยากขำแต่แต่นึกออกเลยว่าแบบเราเรารู้แหละว่ามันเกิดอุบัติเหตุแต่เราคิดว่าไม่มีอะไรเราก็ยังเต้นต่อมันสนุกมาก
ในหนังสยองขวัญนะ เออ แล้วคือเป็นเมดเล่จะเป็นเพลงเต้นเกือบเพลงสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็แบบโหอยากให้คนดูสนุก <laughs> แล้วคนดูแบบ
สนุกเลย
คนดูกลายเป็นสยองแทน
คนดูก็แบบว่า
โอ้
ไปไหมไปโรงพยาบาลก่อนไหม
ไม่ไป
ไปเลยไปนะไป โรงพยาบาลก่อนไหมใช่ไหม
แต่ต้องมันจริงๆนะ
เออ
เพราะว่าเราก็เหน็บไว้แข็งแรงแล้วนะ
ใช่
แต่ว่ามันยังสะบัดฟาด
เออเหน็บไว้
คือแต่
หน้าได้ด้วยอ่ะ
คือเข้าใจได้ feel มันมาไงพี่
ไม่ลืมเลยครับมันไม่ลืมแน่
ไม่ลืมแน่นอน
แต่ดีนะไม่เย็บไม่อะไรใช่ไหมคะ
ๆเออไปเย็บครับเย็บ
เย็บด้วย
โอ้กี่เข็มฮะ
เย็บหลายเข็มเลยครับตอนนั้นจำจำไม่ได้ว่ากี่เข็มแต่เขาออกโรงพยาบาลแบบทุกวันเลยต้องไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยเออ
อู้ตาย โอ้ อาไปล้างไปอะไรอย่างเงี้ย
ตลอด
เป็นความมันบนเวทีนะฮะ
<laughs> มันมากเต็มที่มาก
หลังจากนั้นไม่เหน็บแล้วเราจะมัดเป็นเวลโคร
หลังหลัง หลังจากนั้นนี่คือถ้าถ้าถ้าต้องเต้นนี่คือ
ร้อยเข็มขัด
ติดเทปแบบแน่นหนามากอืม
ติดเทป นะคะอ่ะมาอีกสักหนึ่งอย่างเลยนะคะ
นะฮะ
บอกว่าหนึ่งอย่างที่บ่งบอกความเป็นณัฐ ศักดาทรมากที่สุดจะเป็นนิสัยหรือ body part ส่วนของอะไรกันก็ได้
<laughs> body part
เราให้ เลือก
body part ส่วนไหนดีฮะ
เออ เอาไม่รู้
<laughs> อะไรนะ
ไม่รู้ดูทุกคนกรี๊ดกร๊าดแล้ว
body part เรียกว่า ผมรู้ว่าจะตอบว่าอะไร แต่ผมจะตอบว่าสมองอ่าเพราะว่าสิ่งที่เป็นเป็นผมที่สุดคือเป็นความคิดของผมที่หลาย
เป็นคนฉลาดมาก อืม
ๆ คนเขาชอบพูดว่าเออมามาชอบผมเพราะความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะฉะนั้น
ใช่ นี่เป็นเรื่องจริง
สมองเนี่ย
แต่แฟนคลับจะไม่ตอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่เพราะว่า
<laughs> เกือบจะตอบอะไรนะ six
ใช่ใช่ อดดูอดดูซิกแพคเลยใช่ไหม
นะอย่านอน
อ๋อเดี๋ยวก่อนตอบสมองก็ไม่ได้ว่าจะได้ดูสมอง
ก็ไม่อย่างนั้นก็ไม่อย่างนั้น
เฮ้ย
ไม่อย่างนั้น
อันนี้โหดกว่าซิกแพคอีก
ไม่ไม่ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยใช
อ๋อเหรอโอเค
่
นะอ่ะงั้นแถมหน่อยแล้วถ้านิสัยล่ะนิสัยของ
นิสัยอะครับคงเป็นเรื่องคนจริงจังอะครับ
อืม
จริงจังมากกับทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเวลาจะได้ทำอะไรสักอย่างคือจะเต็มที่มากๆจน
นะครับดูจากการเต้นนะฮะ
เออ
ครับ
เต็มที่ไปหมดจะจะชอบใครก็จะจริงจังกับเขามากอะไรเงี้ยครับทำงานก็จริงจังกับทุกทุกขั้นสุทุกขั้นตอนจริงๆอะไรเงี้ยครับอย่าง
ค่ะ อ่า
ล่าสุดแบบ เอ็ม วี จะออกไป
อ่ะ
ฮะ
แล้วจะส่งภาพ พี อาร์ เราก็แบบไปดูภาพ พี อาร์ แล้วก็แบบพี่อันนี้มันยังมืดไปว่ะ
เออ
อ่า
ดึงไฟล์มาเลย Photoshop เองต่อ
กบเด้อ
ทำเองหมดเลย
อย่างนี้เลยครับ
โอ
คือจ้ริงจังมากกับทุ
จริงจังจริง
จริงจัง
กรายละเอียดจริง ๆอืม
นะแต่มันก็คือสิ่งที่สะท้อนตัวเราให้ทุกคนได้เห็นด้วยเราก็แบบต้องให้มันดี
เออ ใช
อ่านะครับผมอ่ะแต่ว่าเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีการไปทำบุญกันด้วยในวันที่
ที่สุด่ นะคะ
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับยี่สิบห้า กุมภา
ไปทำอะไรกันคะ
เราจะไปซ่อมแซมห้องสมุดครับผมที่โรงเรียนบ้านหนองถ้ำจังหวัดลพบุรีอ่าแล้วก็ยังเอาหนังสือเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาในหมวดต่างๆคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรก็ว่าไปไปร่วมบริจาคด้วย
อืม ค่ะ อ๋อดีจังเลย
อืมใช่ครับใช่ครับ
นะคะนอกจากนอกจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามีการร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
อ่าหลังจากนี้ใช่ครับก็จะมี
หลังจากนี้ใช่ไหมคะ Love Sick
Love Sick เพลง
Love Sick ทู
อ่าร่วมกับต้อนนะครับเพลงนี้ก็แต่งคำร้องทำนองกันเองเลยครับ
อ๋อทำกันเองสองคนเลย
ใช่ใช่ครับอืม
อ๋อ
นะฮะ
หรอเป็นเพลง
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังอีกทีว่าแต่งกันยังไงบ้างแบบ
เพลงช้า นะได้
มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่าอันเนี้ย
มีเรื่องเล่า
<laughs> สนุก
จริงๆน่าจะมีเรื่องเล่าแน่นอน
มีเรื่องเล่าแน่นอน
เออ
อยู่แล้วนะอ่ะมีอะไรอีกคะคุณนาวบอก
ครับผมนะฮะ มีอีกแน่นอนครับคือ
อ่ะทุกคนเตรียมกรี๊ดได้
มีอะไรเอ่ย
คือการถ่ายแบบ
นะ
ฮะ
อ่าคือการถ่ายแบบคือผมคือแบบจะเห็นพี่นัทได้ไปถ่าย Attitude
อ่า
อื
นะครับผมแล้วก็ล่าสุดนี่คือ
ม
Image นะครับผมฉบับ
อ๋ออันนี้เป็นสัมภาษณ์ด้านในครับอ่า
อ่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็เลยถาม อยากเลยอยากจะถามนิดนึงว่ามาเอาดีทางด้านแบบว่าโชว์หุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ดูสิดู
อ๋อ โอ้นี่ผมปีที่แล้วดีนะครับถ่ายที replay หลายรอบมากเลย <laughs> คุ้มมากอะถ่ายแล้ว
ไม่คุณนัทต้องให้เข้าใจว่าครีเอทีฟเรามีความรักกับกับหน้าปกอันนี้ด้วย
อ่าเหรอเหรอ เอออันนี้อัน
ถ้ามีสาเหตุอะไรก็อยากจะเอาขึ้นโชว์ตลอด
อันนี้ก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ
ปีนี้อยากถ่ายอีกไหมคะ
ปีนี้อยากถ่ายอีกไหมจริงๆ <laughs> เมื่อวันก่อนเลยครับเพิ่งมีโทรมาติดต่อชุดว่ายน้ำ
เอาไหมสนใจไหม
<laughs> แต่แบบว่า ยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
อ่า
เอาหน่อยเอาหน่อยเห็นไหม
ยังไม่พร้อม
เอาหน่อย
นักข่าวเรา
นี่พี่นัท
เอาหน่อยเลยเหรอ
ผมผมจะให้พี่ดูอะไรนี่คือ
เออ
ไม่เขาบอกว่าเป็นชุดว่ายน้ำขายาวไง
ครีเอทีฟเขียนมาเลยนะพี่
อ๋อ
เลยแบบว่าเอ้ยอย่าพึ่งดีกว่าพี่
ขอเป็นขาสั้นดีกว่า ครีเอทีฟเขียนมาเลยพี่
อะไรนะครับ
มันใช่อ่ะมันใช่เซ็กซี่มากครีเอทีฟเขียนนะ
อะไร
ครีเอทีฟเขียนมานะฮะ
อย่างนี้เลยนะคะอ่ะแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็เราอาจจะได้เห็น
เออ เอ่ออาจอาจจะแต่ยังคงยังไม่ใช่ชุดว่ายน้ำ
maybe อ่าไม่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 ต้องอาจจะอย่างนี้อ๋อ summer
summer เหรอครับ
สามารถตะโกนด่ามันได้นะครับ ไม่มีใครว่า
อยากได้ธีมแบบไหนครับ ชุดว่ายน้ำไม่ถ้าถ้าไม่ใช่ชุดว่ายน้ำอยากได้ธีมอะไร
งานสั้นมาก สปอร์ตสปอร์ต
สปอร์ตอ๋อเออ
อยู่แบบว่าเล่นวอลเลย์บอลชายหาดยังก็ยังใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ไงแล้วก็โดดอย่างนี้
อ๋อเหรอ
รู้เลยว่ามันดูอะไร รู้เลยอ่ะ ดูอะไรอ่ะ
เฮ้ย ออกกล้องด้วยออกกล้องด้วย
นักข่าวของเราแต่จริงๆนะ
อ่า ชื่ออานนท์นะครับ บอกชื่อไว้ก่อนเผื่อไปเจอที่ไหนก็จะได้ไม่ต้องให้แบบว่าให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
มี มีหลายคนบอกว่าคุณณัฐ
ครับ
ศักดาทรเนี่ยดวงตาของณัฐดูอ้อนและมีเสน่ห์มากจริงไหมคะ
จริงเหรอ
จริง
แต่บทจะให้ดวงตาดุดันก็ดุดันมากนะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วเราอยากได้สายตานี่แหละคะ
นี่ก็ดุไปนี่ก็ดุไปพี่ดุไปดุไป
ครีเอทีฟของเราอยากให้ทำสายตาอ้อนๆใส่กล้องหน่อย
เออ
ใส่ก็ ถ่ายเท้านอนทำไงวะ
ไม่ อันนี้ไม่รู้
เอากล้องซูมมาก่อนครับกล้องไหนครับกล้องไหน
ขออภัยแทนครีเอทีฟจริงกล้องแดงนี่เลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อ
อ่า
ไม่ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
นะนี่
นี่ไงแฟนคลับ
เอ๊ะทำไมไปโฟกัสที่เขาตลอดเลย
บอกแล้วว่าเขามีความรักให้คุณนะเขาตื่นเต้นมากที่จะมาวันนี้
เออ
สคริปต์นี่ทำเป็นอาทิตย์นะฮะ
นี่คุยคุยกันแล้วนะว่าถ้าวันทำบุญยี่ห้าไม่ไปนี่เลิกคุยกันแล้วนะ
กว่าจะได้ออกมา
คุยกันแล้ว
อานนท์ อ่า นะคะ
โอ้ย
โอ้ตายแล้วนะ
ห้ามป่วยห้ามอะไรทั้งนั้น
เออนะครับเริ่มกลัวครีเอทีฟตัวเองเหมือนกันนะฮะ
ขอถามหน่อยตอนนี้คุณนัทยังวิ่งอยู่ไหมคะช่วงนี้
ยังวิ่งอยู่ครับจริงๆเมื่อ
มาราธอน
เอ่อเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเนื่องจากไม่มีเดท
ครับ
ไปวิ่งคนเดียว
พี่คนเดียว
อ้าวแล้วแก๊งแก๊งนักวิ่งหายไปไหนหมดคะ
ไปวิ่งคนเดียว ไม่ไม่ตอนนั้นเขาเขาวิ่งกันตอนเช้าครับแต่ผมวันนั้นไม่ได้ตื่นไปวิ่งวันนั้นก็คือทำธุระที่บ้านก่อนอะไรเงี้ยมีคุยกับทีมทำบ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับจนตอนเย็นเริ่มรู้สึกแบบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
วาเลนไทน์เราจะไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
หาอะไรทำ
แล้ว
ไปวิ่งดีกว่
ซะหน่อย
แล้วไม่แล้วตอนเช้าก็ก็เขียนไปใน
า
Twitter ว่าอืมบางทีอ่ะรักตัวเองแล้วทำอะไรดีๆให้ตัวเองบ้างก็เลยแบบ เรางั้นเราต้องทำแล้วล่ะ <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
โดยการออกไปวิ่ง
เอาไปวิ่ง
ไปวิ่งไปวิ่งที่สวนลุมครับ
นะคะ
วิ่งคลายเครียดคลายเหงา
โอ้
ดูเศร้าเนาะ
จริง
แล้วก็วิ่งเพื่อแบบหวังจะเจอแบบใครสักคนที่แบบชอบวิ่งอะไรเหมือนเราไม่เจอ
พบรักที่สวนลุมอะไรอย่างเงี้ยนะวิ่งไปไม่มีเหรอคะปีนี้จะมีวิ่งมาราธอนใหญ่ๆไหมคะ
ไม่มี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 ครับ จริงๆเอ่อปีนี้ตอนแรกสมัครเดือนมกราไว้สองรายการเลยครับ แต่ว่าพอดีซิงเกิลก็ออกด้วยเลยก็เลยต้อง
ครับ
cancel หมดเลยอย่างเงี้ยครับอืมแต่เดี๋ยวจะเดี๋ยวมีแหละเดี๋ยวมีมีมีลาลาไว้บ้างละครับอืม
นะคะ อ่ะ นะคะอ่ะก็รอติดตามตามอินสตาแกรมได้แล้วก็จะเห็นคุณนัทวิ่งไปมา
ครับผม ใช่ ถูกต้องนะครับแต่ว่าไหนๆมาแตกฟองทั้งทีครับร้องสดๆให้ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับ เพลงรักเธอคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ด้วยสายตาด้วยสายตาอ้อนๆด้วยมีโจทย์
โอ้สายตาหน่อย ยากนะ
ยากแล้ว
เอาแค่ร้องก็ยากกันหน่อย เอามารักเธอคนเดียวนะครับ
ครับ
รักเธอคนเดียวแค่ทุกนี้ที่ใจของฉันมี คือรักเธอให้เธอทุกนาทีให้เธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน
โอ้โห คนอิ่มมากปกติเราจะได้ยินเสียงแบบมาร้องด้วยกันอะไรอย่างนี้ไม่เลย
อินนั่งเงียบ
ตั้งใจฟัง
ร้องแบบ โอ้พี่นัทร้องเพลงจอจ้ะ
กำลังเพ่งไปที่สมอง
ส่วนที่มีเสน่ห์ที่สุดของนัทเนี่ยนะ
เออ
คือร้อง
ครับผมมองทะลุตามันเข้าไป
ดึงดูดเหลือเกิน
อ๋อทะลุตาเข้าไปนะฮะ
อยากตรงนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ละ
โอ้นะฮะ
คุณนัทฝากหน่อยค่ะติดตามข่าวสารราคาดาวน์โหลดทุกอย่างค่ะรวมไปถึงงาน
ครับผม
กันถูกต้อง
กุศลด้วยเลยค่ะงาน
อ่าก็ฝากนะครับเพลงนี้รักเธอคนเดียวดาวน์โหลดได้แล้วดอกจันหนึ่งสองสามสิบสิบนะครับจำง่ายมากนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องก็คือยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับเดี๋ยวจะไปที่บ้านหนองถ้ำจังหวัดลพบุรีนะครับใครอยากจะร่วมเดินทางไปด้วยไปลงชื่อได้ใน นัทศักดาทร ดอท คอม นะครับแต่ถ้าใครไปไม่ได้เนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ Facebook Fanpage ของผมนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นัท ดอท ศักดาทร ก็จะมีข้อมูลว่า
ทำยังไงได้บ้าง
ถ้าจะร่วมบริจาคหนังสือติดต่อใครหรือร่วมบริจาคค่าที่เราจะทำห้องสมุดเนี่ยบริจาคได้ที่ไหน
ครับ
ไปคนเดียวป่ะคะเดี๋ยวเรามีเพื่อนเพื่อนร่วมไปด้วย
ก็ ไปถ้าศิลปินไปคนเดียวครับ
ใช่ค่ะไปคนเดียวแล้วก็มีน้องแฟนคลับ
ไม่มีใครมาช่วยแล้วครับ งานบุญงานบุญหายหมดหายหมด
ไม่อาจจะไม่ว่างหรือเปล่าพี่เขาอาจจะเขาอาจจะไม่ว่างหรือเปล่า
อ๋อเหรอเหรอ
อ่าแต่เราก็มีแฟนคลับ
งานบุญนี่ไม่ว่างสักคน
นะอ่ะก็เข้าไป
อันนี้ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ใครใครใครสนิทกับใครไม่รู้นะ
ไม่ไม่ยังไม่ได้ชวนใคร
ไปเคลียร์เอาเองนะครับผมไม่รู้
ไม่ได้ชวนใครไม่ได้ชวนใครก็คือแบบจริงๆแล้วก็มีแฟนๆไปด้วยกันหลายคนแล้วครับอืม
ครับ
นะคะ
น่าจะเพียงพออยู่แต่ไปอีกได้นะครับไปกันอีกได้มาลงชื่อได้อีก
นะก็ถือว่าเป็นการเชิญชวนผ่านแตกฟองตรงนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ไปดูรายละเอียดตามที่นัทบอกได้นะคะทาง Facebook Fanpage ได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะยังไงนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ณัฐ
นะคะ
ศักดาทรมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับคุณครับคุณครับ
ขอบคุณค่ะนัท ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยค่ะอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวกันต่อค่ะ
ครับผม
แตกฟอง
เมื่อกี้เนี่ยเวลาเราเราใกล้หมดแล้วเพราะเราคุยกันนั้นมากแต่ว่านี่มีของฝากมาด้วยนัดให้กระติกน้ำมาแบบว่าสุขภาพดี
ครับ ต้อง อ่า
กับอันเนี้ยแฟนคลับนัดให้มาอีกทีนึงให้รายการเราเป็นขนมนาวก็รายงานข่าวไปพี่เทนนี่ก็จะชิมดูว่ามันเป็นยังไง
ถูกต้อง ได้ ครับผม วันนี้ไม่ต้องรายงานกันแหละข่าวนะ ผมบอกเลยนี่นะฮะเป็นเป็นกระบอกน้ำนะครับ เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยมันดี
โอ้ยเดี๋ยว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 นะ ไอระหว่างที่ผมโชว์กระบอกน้ำเนี่ย พี่ไทนี่แก้มตุ๋ยแล้วนะฮะ แก้มตุ๋ยอ่ะ
โมจิไส้สตรอเบอรี่
อืม
อร่อยจังเลย
นะฮะอ่ะก็ขอบคุณพี่ณัฐ ศักดาทรด้วยนะครับแล้วก็กระบอกน้ำนี้ก็ออกแบบเองด้วยนะครับผม
ใช่อันนี้จากน้องนะอันนี้จากแฟนคลับของณัฐศักดาทรและขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
ครับผม ครับ
มาอัปเดตข่าวกันต่อเลยนะคะไม่มีไม่เลอะแล้วเช็ดแล้ว ไม่ใช่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งสิเราทำงานก่อน
แหมทีเนี้ยทำงานก่อน โอ้
มา
นะฮะ
อัปเดตข่าวกันต่อเลยนะคะ